I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณหมี
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
ทุกท่านครับผมสวัสดี
วันนี้สามสิบใกล้แล้วนะครับ ใกล้อีกแล้วคุณหมีมีความหวังเสมอ
ใกล้ใกล้
ทุกสิ้นเดือนนะครับ ยกเว้นเงินเดือน คุณหมีมีอะไรวันนี้สวยงามไหม
ปีใหม่วิ่งน้อย หัวเดิมไม่เคยทำสี โอ้โห ตู้ยาวพิเศษใหญ่พิเศษ โอ้โห
จริงๆ
ไม่น่ามีไม่ไม่น่ามีเกินนี้แหละ
จริงๆต้องให้น้องแหม่มขายสวยนะคันนี้
ครบ ใช่ครับ ครบครบ
ปีหกสี่ด้วย ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
ร้อยสามสิบแรง
NLR
คันนี้เนี่ยแน่นอนนะครับ
สี่ล้อไม่ติดเวลา
สติกเกอร์ ห้าปีไม่จำกัดระยะทางพี่ๆเห็นไหม
ครับ
วิ่งเท่าไหร่คุณหมีคันนี้
แปดหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสองโล
โอ้โหนี่จะไปแทงหวยวะเนี่ย
ใช่
แม่นขนาดนี้นะครับจำตัวเลขดีเกินนะครับ แปดหมื่นกว่าโล
ครับ
ว่างั้นเลยนะครับหัวเป็นไง
เดิมไม่เคยทำสีออกจากศูนย์ยังไงอย่างนั้น
ไม่แตะเลย
ใช่ครับ
ไม่มีนะครับ ตู้ยาวเท่าไหร่นะ
สามเมตรยี่
วัดในนะ
วัดในครับ
ข้างในเลยนะใช้
ใช่ใช้ระยะใช้เลยข้างใน
สามยี่สูง
สามเมตรสามเมตร เมตรเก้าสิบ
กว้าง
เมตรแปดสิบ
โอ้โหถ้าวัดนอกเกือบสามเมตรห้าสิบนะพี่ใบเนี้ยล้อแม็กอันนี้เป็นล้อแม็กอย่างนี้นะผมจะบอกให้นะไอ้แม็กรุ่นนี้มันน่าจะถ้าจำไม่ผิดเป็นแม็กของ
ใช่ครับ
NLR
ตัวปัจจุบันอ๋อตัวไลท์
Light Light เนี่ยครับเป็นกระทะเบาเขากระทะผ่าเนี่ยครับเขาเขาจะชอบใส่มานี่ใส่จากศูนย์นะไม่ได้ผมไม่ได้ใส่นะ
ครับ
นี่เป็นล้อแม็กจากศูนย์เลยคันนี้นะครับแต่รุ่นนี้จริงๆไม่มีนะน่าจะขอเซลล์เปลี่ยนมา
นะ
ลูกค้า
ส่วนมากถ้าเปลี่ยนข้างนอกเป็นกระทะผ่าไป
ใช่แต่เป็นแม็กก็สวยดีนะครับ
ครับ
อ่ะคุณหมีเปิดห้องเครื่องดูหน่อยภายในก่อนดีกว่าก่อนยกหัวมาตากล้องเชิญแปดหมื่นโลไหม
อ่ะ คอน
ล่าสุดแล้ว
คอนโซลเบาะ
ล่าสุดแล้ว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 ตัวนี้ล่าสุดแล้ว
หลังคา โอ้โห ครับ
โอ้หอมอยู่เลยว่ะคุณหมี
ครับ
กลิ่นรถใหม่ยังอยู่นะครับกลิ่นรถใหม่ยังอยู่อ่ะคุณหมีเดี๋ยวยกหัวดูหน่อยภายในห้องเครื่องเป็นยังไงหัวกงหัวเก๋งงดงามไหมหัวเบาไหม
มือเดียวปึ๊ก
นี่เห็นไหม เครื่องเครื่อง สวยสดงดงามเลยทีเดียว
สัง สังเกตที่สี สีฮะ ใช่ไหมเวลาเขา mark นะ เวลาประกอบเสร็จแล้วเขาจะ
ใช่
mark สีไว้สีไว้ คือไม่ขยับไปไหนละ
หัวเหอดี ไม่หัวดีอะเดิมเดิมอะ
ครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับถ้าเป็นรถเล็กเขาเรียกน็อตไม่คลายหยับ นะครับ
ประมาณนั้น
อ่า เดิมทุกอย่างฝั่งนู้นหน่อยฝั่งนู้นหน่อยมา มามาตะกล้องมาเชิญ รอบหน่อยรอบหน่อย ภาษีหกเจ็ดเพิ่งต่อ รถคันนี้แจ้งก่อนเลยนะครับป้ายแดงมือเดียวแต่ตอนนี้เป็นรถชื่อผมแล้วเพราะว่าบริษัทบังคับโอนนะครับ
ครับ โอนไว้ก่อน
บริษัทบังคับโอนตอนนี้รถเป็นชื่อผมเลยรถคันนี้
ครับ
นะครับเป็นชื่อของผมเองเลยนะครับบริษัทบังคับโอนนะครับบังคับโอน บังคับโอนออกอ่ะคุณมีไหนกุญแจหน่อยที่เห็นแวบๆอ่า ได้เสีย แปดหมื่น แปดหมื่นสามเจ็ดเก้าคุณหมีมั่ว
น่าจะวนเข้ามาเนี่ย
เกินไปหกโลหกโล
ห้ากิโล <laughs>
แอร์เย็นเชียบเลยพี่ รถใหม่นะคุณหมีนะ
ครับ
ไม่รู้จะ อธิบายอะไรมากมายนะครับดูรูปตัดสินใจแล้วซื้อเลยดีกว่าง่ายกว่า
หาตู้ที่ยาวอยู่ หาตู้ที่สูงอยู่ หาตู้ที่กว้างอยู่ นี่แหละ <laughs> ตอบโจทย์ท่านเลย
รถวิ่งน้อยด้วยคันนี้วิ่งน้อยและใช้งานดีด้วย แหนบไม่ได้เสริมด้วยเนี่ยไม่ได้วิ่งหนักเลยวิ่งไม่ถึงตัน
เดี๋ยวเซ็นทรัลล็อกออกจะออก
เซ็นทรัลล็อกด้วยเหรอ
ครับ
เดอะมอลล์ได้ไหม ตู้ก็ยังสวยอยู่เลยคุณหมีหมวกเหมิกพร้อมเลย
ครับ ครับ
สภาพนี้ต้องเรียกว่าอะไรพร้อมใช้
นางฟ้า
หาเงิน
นางฟ้า
โหแล้ว อย่างเงี้ยพวกเอาไปวิ่งงานขนส่งนะ เข้าล็อกเลยเพราะอะไรรู้ไหมมันได้ปีใหม่
ครับ
เวลาไปเข้าร่วมกับบริษัทหรือร่วมกับพวก partner เพราะบริษัทเนี่ยเขาจะ กำหนดปีรถเป็นสำคัญ
ครับ
อย่างเงี้ยหกสี่ก็ถ้าเขา
หนึ่งปี สอง ปริมาณของตู้
ใช่
อ่า นี่มาเลยครับ สองอย่างเนี่ย
นี่ตู้ได้แน่นอนเพราะว่าสามยี่เมตรเก้ากว้างเมตรแปด
ใช่ครับสอง
อย่าบอกว่ามันเล็กนะพี่ๆ <laughs> ผมจะบอกให้เลยว่า ตู้สเปคเนี้ย ไอแนวแนวเนี้ยมีแต่รถปีใหม่ๆทั้งนั้น
ใช่ครับ
นะครับถ้าติดมากับรถต่ำกว่าห้าปีที่แล้วหรือสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยอย่าหวัง ต้องพูดว่าอย่าหวังนะมันไม่มี
ไม่ ไม่เจอเลยครับ
ไม่มี มันไม่มีน้อยร้อยคันมีคันเอาไม่เกินส่วนใหญ่สามเมตร และระยะใช้จริงสองเมตรเก้าสิบด้วย
ใช่ครับ
กว้างเมตรเจ็ดสิบเมตรหกห้า
ใช่ครับ
สูงไม่เกินเมตรแปดสิบห้าเมตรแปดสิบ อันนี้ เขาไม่ได้ทำผิดสเปคนะมันสเปคนั้นในวันนั้นนี่ข้างนอกเนี่ยยาวเนี่ยถ้าวัดกันนี่เกือบสามเมตรห้าสิบนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ รวมถึงกันชน
สูงเนี่ยสองเมตรกว่านะครับเพราะมันพื้นสิบบนสิบนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้างอย่างเงี้ย ข้างละห้าเซนนะนี่ถ้ากับรถโดยรวมมันกว้างนะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น หาตู้ใหญ่ๆ โทรมาได้เลย
ครับผม
นะครับแต่ตู้อย่างเดียวไม่ต้องโทรมาซื้อนะไม่ขาย มีคนโทรมาหลายคนแล้วนะครับไม่ขายนะครับเราขายทั้งคันนะครับรถ แบบนี้สภาพแบบนี้เนี่ยคุณหมี
ขายพร้อมรถครับ <laughs> ไม่ได้แยกขาย
ราคาเนี่ยยังไงดีไหนคุณหมีลองว่าดิ
เอาไปพิเศษไปเลย มันก็เหมาะสมกับปีใหม่
อืม
ตู้ไซส์ใหญ่ ใช่ไหมนะครับ
อืม ใช่
ราคาก็ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อ่า ราคานี้ผมว่าสมควรละ
ครับ
แปดหนึ่งห้า พี่ๆอาจจะบอกว่ามันใกล้เคียงรถใหม่ รถใหม่พร้อมตู้อย่างเงี้ยจดทะเบียนเนี่ยล้านหนึ่งกว่า ไม่ต้องคิดมาก
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องบอกว่าถึงหรือเปล่าเช็คทุกวันเหมือนกันพี่ๆว่าพี่เช็คราคารถใหม่ผมก็เช็คเหมือนกันเพราะผมซื้อรถใหม่
ถ้าตู้ใหญ่ก็คุณก็ต้องเพิ่มมาอีกนะ
ใบอย่างเงี้ยแสนสี่จะทำได้หรือเปล่าก่อน
<laughs>
นะครับ จะทำได้หรือเปล่าก่อน นะครับแล้วต่อเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าในมุมผมนะเขาต่อได้มาตรฐานดีตู้เตอร์นะครับสภาพตู้สภาพอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
มันดูเรียบร้อยดีนะครับไม่ก้องแก๊งอะนะไม่ใช่ต่อแบบเก้าหมื่นแสนหนึ่งเนี่ยต่อแบบมาตรฐานนะครับตู้ก็มีต่อหลายงานนะครับหลายแบบหลายประเภทนะครับ
ใช่ครับ
ใบนี้กี่บานอ่ะสองบานป่ะ
สองบานครับ
สองบานท้ายนะครับ
เปิดข้างหลัง
นิยมนิยมรถแบบนี้ผมว่า ใครหาไปวิ่งงานนะคุณหมีนะ
ได้เลย
ต้องเอานะ
จบเลยครับ
ปีใหม่ๆอ่ะมันก็ไม่ได้แพงกว่าปีเก่าๆเท่าไหร่ด้วยซ้ำรถพวกนี้
ครับ
นะครับ เอางี้ดีกว่าหาอยู่ให้โทร นะครับหาอยู่ให้โทรนะครับหาอยู่ต้องโทร
ใช่ครับ ศูนย์แปดห้าสามสี่แปดสองสี่ศูนย์ห้าครับ
ปีใหม่รถอาจจะพอมีเข้ากันบ้างแต่วิ่งน้อยเนี่ยผมเอาว่าไม่ค่อยมี
ครับ
นะครับแล้วตู้ใหญ่เนี่ย ยาก ยากที่จะมีอันนี้ผมซื้อทุกวัน นะครับผมถึงรู้ว่ามันยากจริงคนที่จะมาต่อตู้สเปคใหญ่เพราะหนึ่งเลยมันแพง
ใช่
มันเปลืองตังค์
ครับ
สอง
ช้า
แน่นอนดิสเปคคุณไม่ได้มาตรฐานนะเนี่ยปกติเขามีตู้สำเร็จขาย
สามสิบวัน เอ้ย ไม่ใช่ สี่สิบวัน เฮ้ยเฮ้ย
น่า
หกสิบวัน โอ้โห ไปไปเรื่อย
ใช่ อันนี้มาตรฐานเลยมีกล่องเก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยจบหมดเลย
คือไม่เสร็จ
ข้างในรู้สึกจะมี ตัวรัดบานข้างด้วยใช่ไหมไว้รัด
ใช่ครับ รัดของด้วยเป็นช่องเป็นช่อง
รัดของรัดอะไรได้หมดเลยนะครับ ไว้รัดพาลงพาเลทได้จบเลยนะครับ
ครับ
ใครหาอยู่ต้องโทรนะครับถ้าเกิดสนใจก็มาดูรถได้ที่เติมออโต้คาร์
บางบัวทอง
แยกไซน้อยบางบัวทองผมอยู่ติดถนนใหญ่เลยข้างโลตัสนะ
ครับ มีที่เดียว
ที่เดียวนะครับ
อย่าหลุดไปที่อื่นนะ
เยอะเหมือนกัน เออผมวางประจำรถพี่ผมก็งงวางประจำรถอะไรวันนี้ขายไม่ได้นะวะเออนะครับ
อย่าหลุดไปที่อื่นนะครับ
ก็ หาอยู่จะใช้ก่อนสงกรานต์ให้รีบเข้ามาทำสัญญา
ครับ
นะครับหลังสงกรานต์จะได้ลุยกันเลย
ใช่
จริงๆถ้าเซ็นวันนี้ของผมเนี่ยสามสี่วันเนี่ยจบอยู่แล้ว
ก่อน ก่อนสงกรานต์ได้เลย
อ่าได้แน่นอนนะครับเพราะว่าคุณหมีเขาต้องการก่อนสงกรานต์ช่วงนี้
ครับต้องเน้นละ เน้นละ
หมดแล้วเฮียมีรถขายแล้ว
เน้นเน้นก่อนสงกรานต์ละ เขาไม่มีรถจะขายแล้วครับตอนนี้
<laughs> น้อยน้อย
โห สี่ห้าคันต้องส่ง
<laughs>
ชื่อพี่เขาก่อนสงกรานต์นะ
เตรียม
อาทิตย์หน้าครับ
เตรียมตัวออกเดินทางอีกหลายคันนะครับ
ใช่ครับ ส่งพี่เขา
ก็ จะพยายามทำให้เต็มที่และจะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าแต่ละคันอย่างที่บอกคุณหมีมันใช้เวลาเก็บงานเราละเอียดพอสมควร
ครับ บางงานก็ต้องทำคอกให้ลูกค้า
ถูกต้อง
ทำคอกเสร็จเราต้องไปพ่นนะ ไม่ใช่ว่าเราเอาแปรงมาทาทาทาอย่างนั้นไม่ใช่
ถูกต้อง ใช่เรา
<chuckles>
มาตรฐานเราดีมาตรฐานเราดี
ใช่ครับ รถต้องเข้าศูนย์
อ่าต้องเข้าศูนย์เราไม่ปล่อยแบบ
ครับ
คือเราไม่ค่อยปล่อยรถที่แบบเละๆไม่ได้เราต้องทำให้มันจนเรียบร้อยจริงๆ
เราให้สบายใจที่สุด
เออแล้วถึงจะได้ซื้อขายกันแหละ
แล้วก็เวลาไปส่งแล้วก็ต้อง
นะครับ
โอ้โห ต้องเช็ค ระยะทางกี่กิโลก็ต้องเช็คไปเลยนะ
โอ้โห คุณหมี
<chuckles>
บางคันเนี่ยส่งเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
การรีเช็คของรถเราเนี่ยตั้งแต่บางบัวทองถึงเชียงใหม่เนี่ยรถเนี่ยถ้ามันมีจุดบกพร่องตรงไหนเนี่ยเอาเถอะนะไม่เกินนครสวรรค์เดี๋ยวได้เห็น
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
นะครับรถเราขับส่งมอบทุกคันด้วยนะแล้วมีเหตุผลที่ผมชอบด้วยแม้มันจะเสี่ยงหน่อยแต่ผมชอบอย่างน้อยถ้ามันมีปัญหาเราเจอเราซ่อมเราจบแต่ถ้าเกิดเราสไลด์ไปส่งเราไม่เจอเราไม่ซ่อมเราไม่จบ
ครับ ใช่ครับ
ลูกค้าก็ว่ากันไปนะครับแต่ของผมเนี่ยเอาว่าผมมีเจ้าผมเป็นคนเดียวที่ขับไปส่งดีกว่า
ใช่ครับ
ผมพูดงี้ดีกว่านะครับไม่ว่าจะรถสามแสนก็ไปส่งนะครับคือพี่ๆบางคันอะส่งยันยะลาคุณหมี
ครับ <chuckles>
สบายใจไหมล่ะ
ใช่ครับ
แล้วรถคันนั้นจะไม่วิ่งมาอีกแล้วไม่กลับจากยะลามากรุงเทพด้วยซ้ำนั่นน่ะไกลที่สุดของมันเลยไม้นั้นน่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าเราต้องเก็บงานหน่อยเราต้องให้เรียบร้อยหน่อยเพราะว่าเราคนขับเราต้องเดินทางไกลนะครับก็สำหรับคันนี้เนี่ยใหม่ๆแบบนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาเลย
ไม่ต้องไม่ต้องกังวลแล้ว
ใช้อย่างเดียวเติมน้ำมันอย่างเดียวถ่ายมันเครื่องอย่างเดียวห้าปีเนี่ยศูนย์รับประกันเนี่ยไม่ต้องมาทะเลาะกับผมยังได้เลยนะครับมีอะไรเข้าศูนย์นะครับแล้วรถเนี่ยปีหกสี่เนี่ยปีนี้ปีอะไรหกหกต้นปี
หกหกต้นปี
สามปีกว่าๆเหลือแน่
ครับ
นะครับสบายใจแสนสบายใจถูกไหมคุณหมี
ใช่ครับ
สบายใจแสนสบายใจนะครับสนใจกิ้งก้างเบอร์เดิมเท่านั้นอยากซื้ออยากเทิร์นอยากขายอยากแลกอยากเปลี่ยนยินดีรับหมดทุกข้อเสนอ
ครับผม โทร โทรมายิ่งเร็ว <chuckles> ไว
ไว โทรมาไวนะครับรถอย่างนี้ไม่ต้องถามชนไหมอะไรไหมเลิกคุย
ครับ
นะครับบอกไม่เคยทำสีนี่คือตัดไปเลยเรื่องชนนะครับคัสซี
เติมมอเตอร์คาร์ไม่ต้องห่วง
ติตรงไหนจ่ายตังค์ตรงนั้นเลยจุดละห้าพัน สามพันไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับรถอยู่ในกรุงเทพพี่ๆสบายใจได้รถปีใหม่ๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะครับเน่าไม่ซื้ออยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับคัสซี
ครับ
ไม่รู้จะขายอะไรเอาเป็นว่าแปดหนึ่งห้า
แปด
สนใจโทรมา
ครับผม
บอกว่าทะเบียนสองบอกว่าปีหกสี่ก็ได้มีคันเดียว
ใช่ฮะ
นะครับ เหมือนจะใหม่ที่สุดในตลาดวันนี้ด้วย
วิ่งน้อยที่สุด
วิ่งน้อยที่สุดไหมอังคันอาจจะวิ่งน้อยกว่ามี
ก็ไม่ ก็ไม่ก็ไม่แน่ แต่ว่าความสดความ
อ่าแต่แต่เรื่องตู้เรื่องอะไรเราได้อยู่
อ่า ใช่ครับ เราได้อยู่
แต่ผมว่าของผมก็ไม่เป็นรองใครอะเรื่องสภาพรถนะครับไม่เป็นรองใครนะครับ
ใช่ฮะ
ก็ลองดูลองชมนะครับสนใจก็ยินดีเลยนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ